ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิสสลามกล่าวว่า ใครที่อ่านยาซีนเพื่อหวังความพึงพอใจจากอัลลอฮ์จะได้รับการอภัยโทษ เพราะบทยาซีนคือหัวใจของอัลกุรอาน แล้วรู้ไหมครับว่า การอ่านสุเราะห์ยาซีนทุกๆเช้า ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นวัน แต่มันคือการต่อสัญญาใจกับอัลลอฮ์ด้วย ให้เราคิดว่าตอนเด็กๆ ถึงเราไม่ได้โตมากับการเป็นเด็กฮาฟิซ ถึงเราไม่ได้มีโอกาสท่องจำอัลกุรอานทุกวัน ถึงเราไม่ได้เรียนศาสนาแบบจริงจังเหมือนเพื่อนบางคน แต่เราสามารถชดเชยสิ่งนั้นด้วยหัวใจในวันนี้ได้ครับ แค่เราบอกกับอัลลอฮ์ว่า ฉันอาจไม่ได้จำทั้งอัลกุรอาน แต่ฉันจะอ่านยาซีนทุกๆเช้า หลังละหมาดซุบฮีหรือก่อนไปทำงาน ให้เราเริ่มต้นวันด้วยการอ่านซูเราะห์ยาซีน มาชาอัลลอฮ์มากๆครับ ทุกๆเช้าที่เราอ่านยาซีน มันคือการเตือนตัวเองว่า ฉันอยู่เพื่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์คือความเมตตาในทุกๆเช้าของชีวิตฉัน ยาซีนช่วยปลุกใจให้เราลุกขึ้นมาทำดี และยิ่งทำให้วันนั้นทั้งวันมีบารักัตและริสกีเพิ่มพูนนั่นเอง เพราะผู้ใดอ่านอัลกุรอานหนึ่งตัวอักษร เขาจะได้ 10 ความดีนั่นเอง มาชาอัลลอฮ์มากๆครับ ลองดูนะครับ อ่านด้วยใจแล้วเราจะรู้เลยว่าสุเราะห์ยาซีนไม่ได้อยู่แค่ในเล่ม แต่มันอยู่ในจิตวิญญาณของเราทุกวันจริงไหมครับ แล้วพบกันใน EP หน้า อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ